ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โดยมีนางอัชรา ราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ตลอดจนน้องๆ หนูๆ เยาวชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมนี้อยู่ที่บึงพลาญชัย อำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมสันทนาการแจกของเล่น แจกขนม เพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับเด็กและเยาวชนค่ะ โดยภายในงานนะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกจากเครื่องเล่นต่างๆ ค่ะ พร้อมการนำของเล่นขนมมาแจกจ่ายแก่เยาวชน ฟรีตลอดงาน และชมการแสดงบนเวที รวมถึงกองพลทหารราบที่ 6 ได้นำอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ของกองทัพอากาศ มาจัดแสดงนิทรรศการให้เด็กๆ เขาเยี่ยมชม ซึ่งมีผู้ปกครองนะคะนำบุตรหลานมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ